เอาละทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอิร์ทพาบรรทุกกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็ จะเอาดินไปขายกันนะครับวันนี้อยู่กับเจ้าฮีโน่ สาม เอ็ม หรือเปล่านะคันนี้นะครับผม ก็ยังรอเลยนะครับวันนี้เดี๋ยว เราก็จะไป บ่อดินกันนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอา ดินมาขายฮะ ทำธุรกิจ ขายดินครับผม แบบเดี๋ยวเราเดินทางไปบ่อดินกันครับวันนี้ โอ้คันนี้โคตรหล่อเลยครับแต่ว่า ไปข้างๆนี่ค้างนิดนึงนะครับผมเป็นรถฟรีที่เขาแจกใน YouTube นะ ไปครับผม หรือ ผมดูแมปก่อนทุกคนผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับ ไปครับผม ชืบชืบไปตรงไหนวะเนี่ย น่าจะตรงไปหรือเปล่าวะ โอเคทุกคนตรงไปนะครับ ผมก็หลงทางครับ หรือไปตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปครับผม เดี๋ยวผม ซ้ายโล่ง เดี๋ยวขวาครับ ชั่งน้ำหนักก่อนทุกคนเท่าไหร่วะ เลือบเลือบกี่ตันนอ อ๋อรถ โอ้โหรวมลูกน่าจะยี่สิบเก้าตันนะทุกคน ไปครับ อันนี้นี่เป็นกระบะสามมิตรนะทุกคน โอ้แรงเกินนะครับ ฟึบฟึบฟึบโอ้ทางไหนวะโอ้ทางนู้นนะครับแหมหลงทางนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยเล่น Euro Truck นะทุกคนแต่ว่าก็เล่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็ จะเอามาลงสลับกันกับ Farming Simulator แล้วกันนะครับเผื่อทุกคนเบื่อนะ นะครับนู่นนะแมคโครเราอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ โอ้แรงเกิน เร็วๆนี้เราน่าจะมีคอนเทนต์ตัดองค์ตัดอ้อยกันแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ ฟึบฟึบฟึบขอถอยก่อนนะทุกคนผมถอยแม่ลูกไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ล็อกพ่วงเลย โอเคประมาณนี้นะครับ ครับตักดินกันนิดนึง ฟืบฟืบฟืบ ใส่ตัวลูกมันก่อนนะครับผม โอเค แมบ ผมขับแมคโครไม่ค่อยเป็นนะทุกคน โอเคสองตักนะครับ ไอสี่ตักก็พอแล้วทุกคน ยกขึ้นแล้วก็ ไปครับ เออ โอ้ยแมคโคร เสียวไว้นี่ว่ะ เออสามตักครับผมสามตัก ไปครับ ตักที่สี่ครับ โอ้ ผมขอเปลี่ยน ที่ตักกันไปหนึ่ง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราตักตรงข้างหน้านี้บ้างนะฮะ นี่นี่ตรงนี้ โอ้ยชนรถ ตักที่สี่ครับผม โอเค สรุปมันได้ไหมเนี่ยอ้าวแถมตักหนึ่งนะ โอ้ยแบ็คโคผม จะล่วงไว้นี่ โอเค นะครับได้อยู่ โอ้เป็นการขับแบ็คโคที่หวาดเสียวเลยนะครับ นี่ โอเคครับผมสี่ตักครับ ฟืฟืฟืเอาตัวแม่มาครับทีนี้ ขับไงวะทุกคนแม่ลูกเดี๋ยวโอ้มันขับยากจริงเด้อ เอาเอาเอาพับพับพับโอ้โห ทุกคนเดี๋ยวผม จอดลูกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมจะถอยเลยดีวะ ครับผมลองถอยดู ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้วันนี้เสียเวลากับการถอยแม่ลูกครับผม ได้ป่ะทุกคนได้ไหม เออได้อยู่ครับได้อยู่ ฟึบฟึบฟึบ ใหม่ทุกคนเอาใหม่ใหม่ ปึ๊บแล้วก็ ไปครับ มาได้อยู่มา โอเคครับ ขุดดินกันต่อทุกคน ผมติดว่ะทุกคน อ๋อได้อยู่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 มา ปึ๊บไปครับ ยกขึ้นครับ แล้วก็เอาไปเทนะฮะ ขึ้นแล้วก็เทใส่แม่ครับ แล้วตักทางนี้ก็ได้ครับ โอ้หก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  ไปครับไป สองตักครับโอ้ มันไม่เข้ารถตัวนี่ เออแล้วก็ แล้วก็เทครับ ตักที่เท่าไหร่วะทุกคนอันนี้ ปึ๊บ เอาใหม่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  ปึ๊บ โอ้มันขับยากนะทุกคนแมคโครนี่ผมขับไม่ค่อยเป็นนะครับ ปึ๊บเต็มเกแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ก็ มาครับอีกตักหนึ่งครับอีกตักหนึ่ง ปึ๊บแล้วก็ โอเค มาไปไหนนี่ไปไหนนี่โอ้ โอเค แล้วเรียบร้อยครับ ปึ๊บ ทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาดินไปขายกันครับ รถจะติดหลบไหมน้อนี่ โอ้ไปได้หรือเปล่าครับทุกคนโอ้ดู โอ้โหโคตรแรงครับ โอ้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  ถอยครับถอย โอ้จะขึ้นผ่านหรือเปล่าทุกคนตรงนี้ โอ้แรงเหลือเกิน ไปครับ ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โหบูบูบูทุกคน โอ้ขึ้นได้นะฮะไปครับ ไปครับอย่างนี้ โอ้แรงเกิน เดี๋ยวเราเอาดินไปขายครับผม เยแรงจัดแรงจัด อู้เลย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  ฝั่งไหนวะทุกคน อ๋อตรงไปตรงไปโอ้ยผมนี่ก็หลอนแล้วครับทุกคน <laughs> ชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ เริบเริบกี่ตันเอ่ย โอ้หกสิบเจ็ดตันนะครับรวมรถ ดินนี่ประมาณสามสิบกว่าตันโอ้จะรั่ว ชีวิตจริงนี่ประมาณไม่ถึงนะครับ ไปครับ ขายดินกันครับผม โอ้ทุกคนผมเลยว่ะ เอาละกู เย้ถอยแบบไม่พับล็อกว่ะ โอ้ก็ไม่รอดเหมือนเดิมละ <laughs> ไปครับ โอ้หนักเกินหนักเกิน ไปครับผม แบบรถโล่งครับผม ซ้ายตรงนี้ครับผม ฟื้บฟื้บผ่านพ้นไหมพ้นไหม เฮ็ดพ้นว่ะพ้นว่ะ เอ๊ะคันนี้นี่ไฟแสงสีไม่ธรรมดานะฮะ ก็ตรงนี้บ่อดินที่เราจะมาถม ที่ให้ คนที่ซื้อดินกับเรานะ ไปครับ เดี๋ยวเราเทลูกก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เด้อทุกคน ครับถอยแบบไม่พับอีกแล้ว เอ้ย ไม่ล็อกอีกแล้วครับ ฝึกถอยฝึกถอย อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราเทดินกัน นี่ โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจอดลูกไว้ข้างบนนะ โอเค ตัวแม่กันครับ โอ้ เสียงโหดจริงครับทุกคน แล้วผมดัมตัวแม่ครับผม เรียบร้อยครับ โอเคทุกคนภารกิจวันนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการเอาดินมาขายแล้วทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน